พบกับลุงเจอีกเช่นเคยกับเรื่องเล่านิทานชาดกที่สอดแทรกโดยข้อคิดคติสอนใจในสมัยของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ การมีญาติเยอะ มีความสามัคคีสามารถ ช่วยเรารอดพ้นจากพยันอันตรายไปได้ เหมือนดังกับ หมูที่รวมใจกันสู้กับเสือ ในนิทานเรื่องนี้ เมื่อครั้งที่พระเจ้าอชาตศัตรูและพระเจ้าโกศล ได้ก่อสงครามรบเพื่อชิงบ้านชิงเมือง ทั้งสองรบกันอยู่หลายครั้งหลายครา ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่อย่างนั้น ในคราที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงมีชัยชนะ กองทัพของพระเจ้าโกศลก็จะถอยกลับเมืองเพื่อเตรียมวางแผนทำการศึกครั้งต่อไป พระเจ้าโกศลเสียท่าจากการศึกครั้งนั้น ก็รู้สึกโกรธแค้นมาก รีบเร่งหาวิธีในการรบครั้งต่อไป เพื่อจะเอาชัยชนะนั้นมาให้ได้ พระองค์ทรงตรัสถามอำมาตย์ว่าจะมีวิธีใดในการรบ ที่จะทำให้เราสามารถจับตัวพระเจ้าอชาตศัตรูมาให้ได้ อำมาตย์จึงทูลพระองค์ว่าธรรมดาว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ฉลาดในความคิดอ่าน พระองค์ควรส่งคนไปสอดแนมฟังถ้อยคำของหมู่ภิกษุเหล่านั้น พระเจ้าโกศลจึงมีรับสั่งให้ราชบุรุษผู้หนึ่ง ไปซ่อนตัวยังพระวิหาร คอยฟังถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายแล้วนำกลับมาให้ได้ ในพระเชตวันวิหาร มีพระเถระแก่อยู่สองรูป ที่อยู่ศาลาหลังวัด ในขณะที่พระทั้งสองก่อไฟนั้น ทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่อง สงครามของพระเจ้าอชาตศัตรูกับพระเจ้าโกศลว่า พระราชาโกศลช่างเขาเสียจริงๆ พระองค์คงจะทราบแค่เพียงการเสวยพระกยาหารประมาณหนึ่งถาดเท่านั้น เหตุใดท่านถึงกล่าวเช่นนั้น ก็พระราชาพ่ายแพ้ศัตรูผู้เป็นเพียงแค่ตัวหนอนในพระอุทรของพระองค์ก็ว่าได้ การรบมันต้องมียุทธวิธี ที่จะเอาชนะกองทัพของพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น มันต้องมีวิธี ที่ช่องเขาทางโน้น เหมาะที่จะวางคนไว้ทั้งสองข้าง ต้องวางแผนล่อให้ข้าศึกเข้ามา พอเข้ามาภายในแล้ว ก็ทำการล้อมไว้ กระทำให้อยู่ในกำมือแล้วก็จับ เหมือนการจับปลาอยู่ในไซนั่นแหละ ราชบุรุษที่เฝ้าสืบถ้อยคำนั้น ก็รีบกลับนำไปกราบทูลต่อพระเจ้าโกศล ครั้งนั้นพระเจ้าโกศลนำทัพใหญ่ทำตามแผนที่ได้ฟังจากภิกษุ ทำให้สามารถจับตัวพระเจ้าอชาตศัตรูมาได้ เรื่องราวที่พระเจ้าโกศล ทรงจับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ด้วยการจัดแจงของพระอนุคหติสัตเถระ โด่งดังไปในกลุ่มของภิกษุ ภิกษุพากันสนทนาในธรรมสภา องค์พระศาสดาทรงทราบทรงตรัสขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงในการครั้งก่อน ธนุคหติสะเถระ เป็นผู้ที่ฉลาดในการจัดรบ พระองค์ทรงนำอดีตนิทานชาดกขึ้นมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลมีช่างไม้ผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสี วันหนึ่งเขาได้เดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้าน เพื่อหาไม้ดีๆมาทำงานช่างไม้ของเขา ขณะที่เขากำลังเดินสำรวจดูไม้อยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นลูกหมูตัวหนึ่งตกอยู่ในหลุม และด้วยความรักใคร่เอ็นดูตั้งแต่แรกเห็น เขาจึงนำลูกหมูนั้นไปเลี้ยงที่บ้าน แล้วตั้งชื่อให้ว่าตัชกะ เขาให้การเลี้ยงดูเจ้าลูกหมูอย่างดี ทั้งหมูและช่างไม้ต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าหมูได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนเติบโต เป็นหมูที่สมบูรณ์ ร่างกายของมันโตสวยงาม มีพละกำลังมากมาย ช่วยนายช่างไม้ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเอาปากพลิกไม้ให้ คาบขวาน สิ่วค้อน มาให้นายช่างไม้ ในวันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านแวะมาที่บ้านของนายช่างไม้ เมื่อพวกเขาเห็นหมู ก็คิดถึงเมนูอาหารจานใหญ่ พวกเขาหวังว่าจะได้กินเนื้อของมันในสักวันหนึ่ง จึงพูดกับนายช่างไม้ว่า โอ้โห เจ้าหมูตัวนี้โตแล้วนี่ อ้วนดีจริงๆ เมื่อไหร่เจ้าจะฆ่าเอาเนื้อมันมากินล่ะ กินตอนนี้กำลังดี เนื้อยังไม่เหนียว ถ้าเจ้าฆ่ามันไม่ลงก็บอกพวกเราได้นะ เดี๋ยวเราจะช่วยจัดการให้ นายช่างไม้เมื่อได้ยินสิ่งที่เพื่อนบ้านพูด ก็เกิดความหวั่นวิตก กลัวว่าถ้าตนต้องออกไปตัดไม้ ถึงตอนนั้น พวกชาวบ้านก็จะมาฆ่าเจ้าหมูเอาไปทำอาหารเป็นแน่ คงถึงเวลาที่เจ้าหมูต้องกลับไปบ้านที่แท้จริงของมันเสียแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น รุ่งเช้าช่างไม้ก็พาเจ้าหมูไปปล่อยในป่าตามเดิม เจ้าหมูเมื่อจากป่าไปตั้งแต่ยังเล็ก การใช้ชีวิตในป่าเพียงตัวเดียวมันจึงยากนัก มันเดินเที่ยวเสาะหาฝูงหมูในป่า จนพบหมูเป็นอันมาก มันดีใจจึงเข้าไปขออยู่กับหมูทั้งหลาย ว่าข้าขออยู่กับพวกท่านจะได้ไหม เรามาจากในหมู่บ้าน เราถูกคนนำไปเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก บัดนี้เขาได้เอาเรามาไว้ในป่าตามเดิม เราจึงไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเดียวได้ ขอให้เราอยู่กับพวกท่านจะได้ไหม หมูในกลุ่มนั้น ถามเจ้าตัชกะว่า เจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะมาอยู่ที่นี่ เจ้าไม่รู้หรือว่าที่นี่มีศัตรูตัวร้าย มันคอยดักขย่ำพวกเราวันละตัววันละตัว จนแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว หมูตัวไหนที่อ้วนๆ มันก็จะฆ่าเอาเนื้อไปกิน ตัชกะถามด้วยความสงสัย ว่าท่านมันคือใคร มันเป็นใคร ท่านบอกเราหน่อยได้ไหม มันก็คือเสือน่ะสิ เจ้าเคยเจอมันไหมล่ะ มันน่ากลัว มันมีเขี้ยวคม เล็บของมันคมหนักหนา หมูตัวไหนโดนมันขย่ำแล้ว ไม่มีตัวไหนรอดสักตัว ทุกวันนี้พวกเราอยู่ด้วยความหวาดวิตก คอยหลบหลบซ่อนๆตลอดเวลา ชีวิตที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างที่เจ้าคิดหรอก พวกท่านจะกลัวเสือตัวนั้นไปทำไม พวกเราไม่มีเขี้ยวหรือ กำลังกายไม่พรั่งพร้อมหรือ ถ้าพวกเราพร้อมใจกันแล้ว ก็จะจับมันตัวเดียวให้อยู่ในอำนาจได้ พวกท่านดูสิ พวกเราทั้งหมดมีกี่ตัว แล้วแค่เสือตัวเดียว เราจะเอาชนะมันไม่ได้เชียวหรือ พวกท่านจะอยู่อย่างหวาดกลัวไปทำไม ลุกขึ้นสู้สิ พวกเราสั่งสอนให้เจ้าเสือนั่นมันรู้ว่าหมูอย่างเรา ไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆหรอก ตัชกะได้พูดสร้างกำลังใจให้กับหมูทุกตัว ให้มีใจฮึกเหิม สู้กับเสือร้าย นั่นน่ะสิ พวกเราจะกลัวเสือนั้นไปทำไม เอาเถอะพวกเราสลัดความกลัวออกไปแล้วไปสู้กับมันสักครั้ง ตัชกะทำให้หมูทุกตัว มีความสามัคคีเป็นใจเดียวกัน แล้ววางแผนกำจัดเจ้าเสือร้าย ว่าพวกท่านทั้งหลาย รุ่งเช้าพรุ่งนี้ หากเจ้าเสือนั้นมา พวกเราจงช่วยกันสู้กับมัน ข้ามีแผนที่จะกำจัดมันอย่างง่ายดาย ท่านทั้งหลาย ช่วยกันทำตามแผนนี้เถิด ตัจกะฉลาดในการรบ รู้ชัยภูมิว่าหากตั้งอยู่ในฐานไม่อาจชนะได้ จึงตรวจดูที่แห่งนั้น แล้วให้หมู ทั้งหลายหากินเฉพาะตอนกลางคืน เมื่อกินอิ่มแล้ว หมูทั้งหลาย ก็เริ่มการวางแผน วางกับดักที่ตัจกะวางไว้ พอถึงเวลาค่อนรุ่งเช้า ก็จัดการให้เหล่าหมู นั่งเป็นขบวน เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาพระอาทิตย์ขึ้น เสือตัวนั้น อาศัยอยู่ในอาสมของฤาษี ทุกเช้า มันออกล่าเหยื่อ
พูดพร้อมการ
แล้วนำเนื้อเหล่านั้น
สร้าง
มาเป็นอาหารของมัน
พูดแสดง
และฤาษีผู้นั้นด้วย
เป็นธรรม ด้วยถ้อยคำ
เจ้าเสือตัวนั้นเดินมายังที่หมูอาศัย
และถ้อยคำที่เป็นภาษิต
ตามเดิมที่มันเคยทักทำอยู่ทุกวัน
พระพุทธได้กล่าวเช่น ทรงกล่าว
พวกเราเสือมันมาแล้ว
ว่า จริงอย่างที่ลูก
พวกท่านอย่าได้กลัวไป
แม่เป็นถึง
ครั้งนี้เราได้เตรียมแผนไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าเสือตัวนั้นมันจะทำอาการใดๆ พวกท่านจงทำตามมันเถิด อย่าได้เกรงกลัวไปเลย เมื่อเสือร้ายเดินมายังฝูงหมู มันสะบัดร่างกายแล้วขู่คำรามเพื่อให้หมูกลัว แต่เหตุการณ์เปลี่ยนไป หมูไม่มีท่าทางกลัวมันอย่างเดิม พวกหมูขู่กลับไปพร้อมใจกันทั้งฝูง เมื่อเสือเห็นพฤติกรรมของหมูที่เปลี่ยนไป ก็เกิดความกลัวจึงรีบวิ่งไปยังอาสมของฤาษี เมื่อเสือกลับมาไม่ได้เนื้อ ก็สร้างความไม่พอใจให้แก่ฤาษี ฤาษีจึงกล่าวว่าเอาไหน เนื้อหมูเจ้าไม่ได้เอามาด้วยหรือ หรือว่าเจ้าหมด เล็บเขี้ยวแล้ว พญาเสือที่ดุร้ายกลายเป็นสุนัขน้อยๆแล้วหรือนี่ ช่างน่าขำยิ่งนัก เสือที่ดุร้ายอย่างเจ้า กลัวแม้กระทั่งหมูงั้นหรือ หมูที่ไหนจะมาพร้อมใจกันทำร้ายเจ้าได้ เสือเป็นสัตว์มีเขี้ยว ถูกฤาษีผู้หยาบช้าเห็นแก่อามิตรปลุกใจให้ฮึกเหิม จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในฝูงหมูผู้มีเขี้ยว หมูเหล่านั้นไม่ได้เกรงกลัวมันด้วยซ้ำดังคำของฤาษี พวกมันตั้งรับสู้ ดังแผนที่เตรียมไว้ เสือไม่สามารถยั้งความเร็วที่วิ่งมาได้ จึงตกไปในหลุมที่เป็นเหมือนกระด้ง ถูกอัดเหมือนฟ่อนหญ้า ตัดชกะลุกขึ้น รีบวิ่งไปยังที่หลุม ลงเขี้ยวตรงขั้วไส้ของเสือ จนเนื้อฉีกขาดไปถึงหัวใจ กินเนื้อแล้วคาบเหวี่ยงขึ้นมาจากหลุม แบ่งให้หมู่ญาติของตนได้ลองชิมเนื้อของเสือบ้าง แม้จะสามารถฆ่าเสือได้แล้ว แต่เหล่าหมูนั้นก็ไม่ได้มีอาการดีใจยินดีอย่างใด สร้างความสงสัยให้กับตัชกะยิ่งนัก พวกท่านไม่ดีใจหรอกหรือที่เราเพื่อฆ่าเสือร้ายไปได้ ต่อไปนี้พวกเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข ตัชกะเอ๋ย พวกเราเพียงฆ่าเสือได้ตัวเดียวเท่านั้น ก็เท่ากับเราจับเสือตัวที่ประทุษร้ายได้ตัวหนึ่ง แต่นอกจากนี้ ผู้ที่จะนำเสือมาได้ก็ยังอยู่ที่อาสมนั่น ฤาษีเขาเป็นผู้บงการให้สัตว์ร้ายในป่ามาทำร้ายพวกเรา เมื่อฤาษีผู้นั้นยังอยู่ พวกเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่อย่างสงบสุขได้หรอก ถ้าเช่นนั้น พวกเราไปฆ่ามันกันเถิด กำจัดตัวร้ายไปให้พ้น ทางด้านฤาษีเห็นว่าเสือทำอะไรชักช้า จึงมองมาที่เสือ เห็นพวกหมูมากมายวิ่งกูเข้ามา ก็เกิดความกลัว รีบปีนขึ้นไปยังต้นมะเดื่อ พวกหมูเมื่อมาถึงอาสมของฤาษี เห็นฤาษีปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อ ตัจกะจึงเรียกหมูหนุ่มๆมาช่วยกันคุ้ยดินออกจากโคนต้นมะเดื่อ ให้แม่หมูทั้งหลายไปอมน้ำมาลดที่โคนต้น ให้พวกหมูที่มีเขี้ยวใหญ่ๆ ช่วยกันขวิดรากโดยรอบ จนเหลือแต่รากแก้วอย่างเดียว ตัจกะคุกเข่าเอาเขี้ยวขวิดที่รากแก้ว รากแก้วก็ขาดไปเหมือนโดนฟันด้วยขวาน ต้นมะเดื่อนั้นก็พลิกคว่ำหล่นลง พอฤาษีผู้นั้นตกลงมาอย่างพื้น พวกหมูก็พากันรับไว้แล้วหลุมกัดกินเนื้อ เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้มีรุกขเทวดาเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์นั้นทั้งหมด ได้กล่าวขึ้นว่า ญาติทั้งหลายมีมากด้วยกัน ย่อมทำประโยชน์ให้สำเร็จ ถึงต้นไม้ทั้งหลายที่เกิดในป่าก็เหมือนกัน สุกรทั้งหลายพร้อมเพรียงกันฆ่าเสือได้ เพราะประพฤติร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกหมูทั้งหลายช่วยกันฆ่าฤาษีและเสือโคร่งทั้งสองได้ พวกหมูต่างร่าเริงบันเทิงใจ พากันส่งเสียงสำเนียงสนั่น หมูทั้งหลายจึงได้ยกให้ตัจกะเป็นพระราชา ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา
พูดออกมาไม่มัวสา
สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้อยคำของผู้ที่แสดงอรรถเป็น